สวัสดีครับคุณผู้ชม วันนี้เราจะมาเช็คดวงหลังสงกรานต์กับหมอลักษณ์ราชสีห์ซึ่งวันนี้เราจะรวบรวม คำทำนายของหมอลักษณ์ซึ่งหมอลักษณ์ได้ไปออกรายการโหนกระแสของพี่หนุ่มกรรชัยนะครับผม ซึ่งจะบอกไว้ก่อนว่า ราศีทุกราศีจะมีทั้งเรื่องดีและเรื่องด้อยแตกต่างกันไป เดี๋ยวเราไปชมราศีแรกกันเลยนะครับผม ราศีแรกคือราศีเมษ คนเกิดราศีนี้จะมีการเปลี่ยนแปลงไปในทางที่ดี ทั้งเรื่องงานทั้งเรื่องชีวิตส่วนตัว ส่วนคนที่เปลี่ยนงานหรือเปลี่ยนคู่ในช่วงนี้ ถือว่าเป็นการเริ่มต้นใหม่ลุกขึ้นเปลี่ยนใหม่แล้วมันจะดีขึ้น และมันจะดีมากๆในช่วงที่คนกำลังก่อร่างสร้างตัวหรือตั้งหลักในการทำธุรกิจ เกี่ยวกับลูกน้องด้วย เริ่มต้นดีที่สุด จุดด้อยของคนเกิดราศีนี้คือให้คัดกรองเรื่องต่างๆให้ถี่ถ้วน ราศีที่สองคือราศีพฤษภ ซึ่งราศีพฤษภที่ผ่านมาทำอะไรก็ไม่ดีทำอะไรก็ติดขัดไปหมดที่ผ่านมา แต่หลังจากนี้ 30 มีนาถึง 8 เมษาและหลังสงกรานต์ดวงจะเป็นพลิกฟื้นทันที มีความเจริญรุ่งเรืองขยันไม่งอมืองอเท้า ซึ่งปีที่แล้วถูกราหูทับ แต่หลังจากสงกรานต์นี้ดวงจะพลิกดีขึ้นทันที จุดด้อยของคนเกิดราศีพฤษภคือคนใกล้ตัวหักหลัง และเป็นคนนิสัยชอบตามน้ำอารมณ์โลเล ราศีมิถุนเมื่อ 3 ปีที่แล้ว โดนปัญหามาเยอะมากย่ำแย่มีแต่เรื่องเครียดๆซึ่งหลังจากนี้วันที่ 8 เมษาเป็นจุดที่ดี ในความสำเร็จรุ่งโรจน์มีการขยายตัวเรื่องงานที่เป็นจุดเปลี่ยน ส่วนเรื่องด้อยก็คือเลิกฝันเลิกเพ้อเจ้อ ราศีกรกฎ จะเป็นราศีที่รุ่งโรจน์มากเป็นราศีทวาร เริ่มต้นเปลี่ยนแปลงเจริญก้าวหน้าเป็นจตุราศีซึ่งมีจุดเปลี่ยนมากคนที่เกิดราศีที่เป็นใหญ่เป็นโตในแผ่นดินได้รุ่งโรจน์ก็มี4ราศีก็คือราศีเมษราศีกรกฎราศีตุลราศีมังกรเป็นราศีของผู้ยิ่งใหญ่ กรกฎมีเกณฑ์งานเข้ามาเกี่ยวกับงานด้านต่างประเทศ งานทางด้านบันเทิงจะนำความสำเร็จมาอย่างสูงเป็นการขยายตัวอย่างสูงสุดขอให้ชาวราศีกรกฎ ตั้งเป้าหมายใหม่ ให้ผ่านสงกรานต์ไปจะสำเร็จในสิ่งที่ตั้งเป้าหมายไว้ทุกสิ่งทุกอย่าง ราศีต่อไปคือราศีสิงห์ ราศีสิงห์จะมีเรื่องที่ไม่ดีที่จะต้องระวัง อย่างเช่น อย่างหงุนงันพลันแล่นในการคิดการตัดสินใจในเรื่องที่สำคัญ อย่างเช่นเรื่องหนึ่งต้องตรวจสุขภาพร่างกายว่าเป็นจากอะไรจะได้รักษาถูก 2 ในการตัดสินใจเรื่องที่สำคัญอย่าใจร้อน ซึ่งถ้ามีบ้านไหนมีลูกมีหลานก็จะปวดหัวอย่างมาก จะต้องตั้งสติก่อน ซึ่งชาวราศีสิงห์คิดจะทำอะไร จะต้องศึกษาต้องตั้งใจให้รอบคอบ มันก็จะมีความสำเร็จจากสิ่งที่ไม่เคยเกิดขึ้น หรือจากสิ่งที่ไม่เคยทำมันก็จะสำเร็จ ราศีต่อไปชาวราศีกัน คือจากวันที่ 8 เมษาจากนี้ไปจนถึงอีก 1 ปี ดวงของคนเกิดราศีกันจะเป็นดวงที่ดีมากๆ เป็นดวงเปิด จะดีมากรุ่งโรจน์ ดวงจะสุดๆ ประสบความสำเร็จมาก ศัตรูอุปสรรคคู่แข่งจะแพ้ภัยตัวเองไปเอง คนเกิดราศีกัน บางคนก็จะเป็นคนที่ไม่มีความมุ่งมั่นโลเลจะทำอะไรต้องมุ่งมั่นรองรับมันให้ได้ คนที่เกิดราศีกัน จุดเด่นแทบทุกเรื่องจะดีหมดเพราะในบุญเก่าที่ผ่านมาในอดีตที่ผ่านมา 1 ปีสำหรับคนที่ไม่มีคู่ ก็จะต้องมีคู่ แต่ต้องดูให้ดีว่าจะอยู่กันยาวหรือเปล่า ส่วนคนโสดมีเกณฑ์ที่จะได้แฟนแน่นอนในชาวราศีกัน ราศีตุลคือราศีที่ดีมากเหมือนกัน มีโอกาสประสบความสำเร็จรุ่งโรจน์ เกิดโอกาสช่องทางในการทำมาหากินเยอะแยะมากมาย มีเรื่องมีภัยกับพวกเทาๆ พวกดำๆที่คอยมาตามหาเรื่อง แต่เราก็ต้องมีช่องทางเปิดทางการงานที่ใหม่ๆให้มากขึ้น ระวังจะมีเรื่องกับพวกเทาๆ พวกดำๆที่มาหาเรื่องเรานั่นเอง ราศีพิจิก จะเป็นราศีที่มีอุปสรรคปัญหาทางด้านบริวารหรือคนรอบข้างนั่นเอง ส่วนข้อดีก็คือจะมีเรื่องใหม่ๆที่เกิดขึ้น ส่วนคนที่เดิมๆจะนำปัญหามาให้ คนที่สร้างปัญหาคือคนรอบตัว ให้บริหารจัดการคนรอบตัวให้เรียบร้อย ราศีพิจิกจะเด่นเรื่องเงินและความเจริญก้าวหน้ามากกว่าปีที่แล้ว ราศีธนู เป็นราศีที่จะต้องลุยสุดตัวให้สู้ให้สุดใจ อีก2 ปีมีเกณฑ์รวยอย่างแน่นอน มีการเปลี่ยนย้ายสถานที่ คนที่ไม่มีบ้านก็จะมีบ้าน คนที่มีบ้านอยู่แล้วก็จะได้บ้านหลังใหม่ เด่นเรื่องด้านความรวยและทรัพย์สิน 80% ดวงของคนราศีธนูจะเป็นคนดวงดีและโคตรดีมากๆ ราศีมังกรมีเกณฑ์ดี มีการเปลี่ยนยกเครื่องทั้งชีวิตซ่อมทั้งตัว บริวารลูกน้องไม่ดีก็ต้องเอาออก ย้ายใหม่เป็นจุดเปลี่ยน จุดเด่นก็คือมีการเปลี่ยนแปลงให้ดีขึ้น จุดด้อยก็คือแบ่งแยกออกจากสภาพเดิมๆ ต้องกล้าเปลี่ยน ต้องกล้าตัดสินใจ ต้องเลือกให้ถูกว่าผิดว่าดี ต้องทำให้ชัดเจน จัดการให้เด็ดขาด ราศีกุม ราศีกุมก็คือชีวิตจะพลิกผัน รุ่งเรือง รวย มีช่องทางใหม่ มีโชคลาภและการเสี่ยงโชค จุดด้อยคือไม่รู้ว่าตัวเองดี เพราะที่ผ่านมามันไม่ดี และหลังจากนี้จะดี มีโอกาสที่จะมีเงินทอง มีโชค มีลาภ ยิ่งไปไหว้พระให้กับตัวเองยิ่งดี ราศีสุดท้ายคือราศีมีน ราศีมีนถ้าคนที่เกิดอายุเกิน 65 ปีขึ้นไป มีเกณฑ์ป่วยเจ็บตายอย่างฉับพลัน 2 ชีวิตจะเริ่มลงล็อกในการเริ่มต้น จะเริ่มลงตัวมากขึ้น จุดเด่นของคนราศีมีนคือความเป็นตัวของตัวเอง ค้นพบว่าตัวเองจะทำอะไร จากนั้นก็ต้องเริ่มลุยกันได้แล้วสำหรับชาวราศีมีน และนี่คือดวงของทั้ง 12 ราศีที่หมอลักษณ์ได้ฟันธงกันไว้นะครับผม